สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาทีแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
อย่าก้มนะครับอย่าก้มเยอะนะครับอย่าก้มเยอะนะครับคุณตาก้มไม่ไหวครับ
สาธุสาธุครับผม พี่หลายคนอยู่บ่นี่ หลายคนบ่ บ่ กำลังล่องมือเนี่ยบ่ สาธุสาธุครับผม
จับน้ำไว้ครับจับน้ำไว้ จับน้ำไว้
สาธุสาธุครับผม สาธุสาธุครับผมสาธุอนุโมทนาบุญ กับญาติธรรมทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ พี่น้องญาติธรรมเยอะมากครับ
จำน้ำไว้นะครับคุณพ่อขยับเข้ามานิดนึงได้ไหม พ่อขยับเข้ามาเลยอ่าพอแล้วครับพ่อ จับน้ำไว้จับน้ำไว้ลูก สาธุครับ ลูกไว้แม่จับน้ำไว้เนอะจับน้ำไว้จับน้ำไว้ จับน้ำไว้จับน้ำไว้ มาจากประเทศไหนล่ะ จับน้ำไว้ครับจับน้ำ จับน้ำไว้มึงจับน้ำไว้
สาธุสาธุครับผม ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมนะครับพี่น้อง ชาวอำเภอบ้านดุงนะครับจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเยอะมากนะครับที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตา นะครับเยอะมากๆนะครับ ญาติธรรมเยอะมากนะครับ ญาติธรรมเยอะมาก
นั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆครับผม ยกขึ้นครับยกขึ้นแพ็คเดียวยกขึ้นเลย นั่งตัวตรงๆนะครับไม่ต้องก้มเด้อนั่งตัวตรงๆ
สาธุสาธุครับผมสาธุครับ
ตรงๆไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับยิ้มด้วยยิ้มยิ้มยิ้ม นั่งตัวตรงๆ
พี่พุทธ
นั่งตัวตรง
นิมนต์หลวงตาพักก่อนไหมพี่พุทธ อ่า พักก่อนไปเรื่อยๆครับ นิมนต์หลวงตาพักก่อนนะครับ ท่านได้พักอีกแป๊บนึงนะครับอากาศมันร้อนแล้วพี่น้องเราก็เยอะด้วย นะครับ อากาศร้อนแล้วก็พี่น้องเราก็เยอะ
หลวงตานิมนต์ครับเพื่อคอนบอก ตักเพื่อบอกเนาะ
เอานิมนต์โฮมใหม่กับหลวงตาไปพุ่นคนหลายครับ ไปพุ่นหนาเนียนเลยเด้ สาธุสาธุครับผม นิมนต์หลวงตาท่านพักก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไปข้างหน้ายิ่งหนาแน่นมากนะครับ ครับหลวงตาท่านพักเท้าก่อนนะครับพี่น้องญาติธรรม
ร้านทำ ประตูหน้าต่างครับ
ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธท่านได้จาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อ หลังจากพักเท้านะครับเมื่อกี้ท่านพักเท้ารอบที่สองซึ่งพี่น้องญาติธรรมเยอะมากที่มารอกราบไหว้ขอพรวันนี้นะครับ
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ
อ่าแล้วก็อากาศก็ร้อนมากนะครับอากาศร้อนด้วย ญาติธรรมเยอะด้วยนะครับแล้ววันนี้
นี่ทำเองกับมือครับหลวงตา
ที่ร้านทำเองว่างั้นนะครับ
ยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้น
ถวายก่อนนะพี่เด้อถวายก่อน
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้น
สวัสดีพี่สวัสดีครับ
มาจากลำโพง
พี่พี่ที่ท่านอยู่สิงคโปร์นะครับท่านเดินทางกลับมาบ้าน ท่านก็มารับพรจากหลวงตาบุญชื่น นะครับก็ขอบพระคุณท่านมากๆนะครับท่านได้นำ ไก่ <laughs> ไก่ทอดไก่ย่างนี่แหละครับนำมาฝากขอบพระคุณมากๆนะครับไว้ตอนเย็นนะครับ สาธุสาธุบุญกับท่านด้วยนะครับเตรียมพร้อมเลยครับผม จับก่อนจับถวายก่อนครับจับตึก สาธุสาธุครับผม ครับ สตังลอตเตอรี่นะครับเครื่องรางของขลังเก็บไว้เลยนะครับหลวงตาไม่เคาะไม่เหยียบให้นะครับพี่น้องญาติธรรมเนาะ นะครับ คนท้องนะครับหนึ่งท่าน อ่าเดี๋ยวจะมีด้านหลังได้นำขนมนมเนยมาให้คนท้อง
วางไว้ครับ จับไว้เด้อจับไว้เด้อจับไว้ จับน้ำไว้ครับจับน้ำไว้ครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว มาเร็วไปแล้ว
ยกน้ำไว้รอหลวงตานะครับผม ยกน้ำขึ้นไว้รอหลวงตาก่อนนะครับ คำชะโนดยี่สิบกิโลนะครับคำชะโนด
จับน้ำไว้ครับ มองหลวงตาครับมองหลวงตามองหลวงตาครับมอง
จับไว้ก่อนครับจับไว้ก่อนถวายก่อนนะครับ สาธุสาธุครับผม อ่ายกไว้ก่อนนะแม่เด้อหลวงตารับเสร็จเราค่อยวางนะครับ
มองหลวงตาครับไม่ก้มครับมอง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 หลวงตาเลย
น้ำส้มเกล็ดหิมะศรีภูธรนะครับอำเภอบ้านดุงนะครับ สาธุสาธุครับผม ท่านได้นำน้ำผึ้งโอ้น้ำส้มเกล็ดหิมะ จะไปบอกว่าน้ำผึ้งครับ น้ำส้มเกล็ดหิมะมาถวายหลวงตา สี่ลังนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะครับเนาะ
อธิษฐานครับมองหลวงตาเลยจับของอธิษฐานครับตรงนะ
ครับผมจับไปเด้อพี่เด้อเลยแคปให้ สาธุสาธุครับผม สาธุคุณครับผม สาธุสาธุครับผม เข้าร่มได้เลยนะพี่เด้อวางน้ำได้เลยนะครับวางน้ำแล้วเข้าร่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวด้านหลังจะมารับน้ำนะครับ
เอาอีหลานจะกลัวแต่
อยากได้เป็นน้ำมงคลแก่น้ำได้นะพี่นะ อยากได้เป็นน้ำมงคลสามารถแกะน้ำได้เลยนะครับผู้ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
จับด้วยครับ